ทำไมสามีภรรยาจึงทะเลาะกันค่ะ วันนี้หัวข้อที่จะแบ่งปันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆได้นำ เขาเรียกว่าสาระในคลิปนี้นะคะนำไปใช้นะคะ เพื่อลดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในครอบครัวของเรากับสามีภรรยานะคะ วันนี้จะขอเล่าให้ฟังถึงนะคะ ว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงทะเลาะกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เราไม่ทะเลาะกันนะคะ ส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยมักจะเกิดจากความที่เราไม่พึงพอใจนะคะ ในคำพูดการกระทำ บางอย่างของคู่ชีวิตของเรานะคะ ทีนี้ไอ้เวลาที่เรามีความไม่พึงพอใจกันเนี่ย บางทีมันไม่ได้ทำให้เกิดการทะเลาะเลยในทันทีนะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะ ปัจจัยต่อไปนะคะ ที่ทำให้คนเราเนี่ยเกิดความทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย มันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเวลาเกิดความที่ไม่พึงพอใจค่ะ คนเราเนี่ยนะคะ มักจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีความรู้สึกโกรธโกรธนะคะ หรือว่ามีความหงุดหงิดไปแล้ว นะคะ ต่อมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมโกรธหรือหงุดหงิดแล้วเนี่ย แค่รู้สึกในใจกรุ่นๆแล้วเนี่ย มันทำให้คนเราทะเลาะกันได้ยังไงนะคะ ต่อมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของพอคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ เวลาที่คนเราเนี่ยนะคะหงุดหงิดกันแล้วเนี่ย เวลาเราสื่อสาร เวลาทำให้คนเราเนี่ยทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยไปว่ากล่าวถึงตัวตนของเขานะคะ เข้าไปแตะตัวตน ถ้าทางในเรื่องของทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่าเราเข้าไปแตะอัตตาของเขานะคะ อัตตาหรือว่าตัวอัตตาหรือว่าตัวตนของคนเราเนี่ยค่ะ มันมีความเล็กใหญ่ไม่เท่ากันค่ะ คนไหนที่โกรธง่ายๆ หงุดหงิดง่ายๆ ก็แปลว่าอัตตาของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เวลาเขาเราก้าวเข้าไปนิดเดียวเนี่ย เขาก็จะโกรธเลยหรือว่าหงุดหงิดได้เลย แต่ถ้าคนไหนที่อัตตาตัวตนของเขาน้อยๆ เราก็เข้าไปแตะเขาเนี่ย เราก็อาจจะเข้าไปได้เยอะ แต่เพียงแต่ว่าคู่สามีภรรยานะคะ จะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ให้มาก ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ เวลาที่สามีภรรยาของเราเนี่ย เขากลับมาสายนะคะ กลับมาช้า กลับมาช้า กลับมาจากที่ทำงานช้านะคะ เวลาที่เราจะบอกถึงว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะคะ เราก็บอกได้เลยว่า คุณเป็นคนที่มีความไม่มีความรับผิดชอบนะคะ อันนี้คือเราเนี่ยไปแตะอัตตาของเขานะคะ คุณเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ คือเราไปว่าตัวตนของเขา แต่ทีนี้เนี่ยข้อแนะนำค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง แต่เราก็อยากบอกให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราไม่สบายใจเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายอยากจะบอก สมมติว่า สามีของเราเนี่ยกลับมาช้านะคะ สมมติว่าเขาควรจะกลับบ้านสักประมาณทุ่มนึง แต่เขากลับมาเที่ยงคืนนะคะ สิ่งที่คุณจะบอกคุณนะคะ เป็นข้อแนะนำนะคะ ให้คุณบอก ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่คุณไม่ควรที่จะไปแตะอัตตาตัวตนของเขา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บอกสามีเลยค่ะว่าคุณกลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงคืนนะ ฉันนั่งรอคุณตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ฉันรอคุณเป็นเวลาห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ให้คุณบอกแบบนี้ฉันรู้สึกเป็นห่วงกังวลกับคุณมากกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้คุณบอกแค่เพียงเท่านี้ คนฟังจะรู้สึกยังไงคะ จะรู้สึกว่าอ๋อเออว่ะ มันก็จริงนะ เราก็กลับมาค่ำจริงๆ ภรรยาเรารอ เราทำให้คนคนหนึ่ง ที่เป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงนะคะ มันแตกต่างกันเลยนะคะ มันแตกต่างกันกับช่วงอันแรกเลยที่บอกว่าคุณไม่รับผิดชอบนะ กับการที่คุณสื่อสารนะคะ โดยบอกข้อเท็จจริงให้กับเขาไปนะคะ โดยสรุปนะคะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะทะเลาะกับสามีนะคะ ข้อหนึ่งให้คุณควบคุมอารมณ์ให้ได้ค่ะ เพราะถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้นะคะ สิ่งต่อมาก็คือคุณจะสามารถสื่อสารอย่างดีได้ เวลาสื่อสารนะคะ ให้คุณสื่อสารแบบใช้ข้อเท็จจริงนะคะ ให้คุณใช้ข้อเท็จจริงนะคะ อย่าไปใช้ข้อคิดเห็นส่วนตัวที่มันไปแตะอัตตาตัวตนของเขาค่ะ ก็ขอให้สามีภรรยาทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ